รสสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวจากครัวใจอิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ดูเลยครับ อันดับแรกเราต้องใส่นี่ก่อนครับ น้ำครับ น้ำยี่สิบลิตรครับ น้ำประมาณยี่สิบลิตรครับ นี่กระดูกหมูครับ สักสองสามก้อนก็ได้ครับ นี่เราไปใส่ห้าก้อนนะกระดูกหมูใส่ไม่เสร็จ แล้วก็ตามด้วย อ๋อ เราใส่คะนอก่อนครับ คะนอ คะนอแปดก้อนนะครับ
น้ำกี่ลิตรนะคะ
ยี่สิบลิตรครับ คะนอเราใส่แปดก้อน ต้องใจเย็นๆนะครับ หยุดไว้ก่อน คะนอแปดก้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อด้วยแล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมกับรากรากผักชีนะครับ ที่เราตำไว้ครับ กระเทียมกับรากผักชีที่เราตำไว้นะครับ สักห้าสี่ห้ารากก็ได้ครับ ตามกับกระเทียมตามให้โคกโคกโคกให้ละเอียด ใส่เข้าไปเทลงไป ต่อด้วยนี่ครับฟักอ้อย หรือว่าฟักขาวนะบ้านเราเรียกอะไรนะ นี่ครับ ใส่เข้าไป น้ำซุปจะได้หวาน
ฟักจะแทนหัวไชเท้าได้นะคะ
ใส่หัวไชเท้าก็ได้ครับ
ถ้าใครมีหัวไชเท้าก็ใส่หัวไชเท้าได้ค่ะ แต่ตอนนี้หัวไชเท้าราคาแพงมากก็เลยต้องใส่ฟักแทนค่ะ
อันนี้น้ำตาล
อันนี้ น้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวดนะครับ ใส่ก้อนนะครับ ถ้าก้อนใหญ่ก็ใส่แค่ก้อนเดียวครับ ถ้าก้อนเล็กใส่สองก้อนก็ได้ครับ ใส่ก้อนเดียวครับ ต่อด้วย น้ำกระเทียมดองครับ
น้ำอะไรคะ
น้ำกระเทียมดองใส่สองกระบวยครับ กระบวยนี่นะครับ ไม่ต้องเต็มเท่าไหร่สองกระบวย นี่ครับสองกระบวยต่อด้วยซีอิ๊วฝาเขียวซีอิ๊วฝาเขียวภูเขาทองครับหนึ่งกระบวยซอสปรุงรสนี่หว่า นี่หนึ่งกระบวย ต่อด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งกระบวยเหมือนกันครับ นี่ คนนิดหน่อย คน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  แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับน้ำตาลปี๊บครับ นี่นะครับ
ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ
ครับผม เทลงไป ต่อด้วย น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยครับหนึ่งกระบวยครับ สูตรนี้สุดยอดเลยนะครับ ถ้าใครจะทำขายได้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งกระบวยครับน้ำมันหอยนะครับ
ขอดูสีน้ำหน่อยค่ะ
นี่ครับสีน้ำมันออกลักษณะแบบนี้ มันต้องรอให้น้ำเดือดก่อน
ออกเหลืองทอง เสร็จยังคะ
อ๋อ แล้วก็ใส่ รสดี รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ อะไร ก็เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้เครื่องปรุงก็มีประมาณที่เราใส่ไปครับ นี่ก็เป็นสูตรของ ร้านครัวใจอิ่มครับ เดี๋ยวเรามารอที่ว่าให้น้ำน้ำเดือดแล้วก็เราจะมาดูว่าลักษณะน้ำมันจะเป็นแบบไหนที่มันจะได้เข้าเนื้อเข้าท่าเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะครับ ในหม้อนะครับ มันจะได้กลิ่นจะได้หอม แล้วก็ม้วนแบบนี้ครับม้วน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 
ม้วนขยี้ให้กลิ่นเขาออกนะคะ
แล้วก็ไม่ให้มันกระจายด้วยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ใส่ลงไปเลย นี่ เราให้น้ำเดือด หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอน้ำเดือดใช่ไหม แล้วก็ คนดูครับ มันจะได้เข้าเนื้อเข้า หนังกันครับ เรามาดูน้ำนะครับ น้ำที่ว่าเรา น้ำซุปของเราครับ นี่ครับจะออกสีเป็นแบบนี้ครับ สีสวยมากครับ แล้วก็มาชิมดูครับ อืม รสชาติ หวานกลมกล่อม ไม่หวานเกิน ไม่เค็มไม่ อย่าให้เค็มนะครับ ถ้าเค็มให้มันจะไม่ดีครับ ถ้ารสเค็มเกินไปลูกค้าเขาจะปรุงยากครับ เราเอาไว้ให้พอพอดีพอดีพอดีไว้ ใช้ได้ครับ นี่ครับน้ำสวยครับดูนี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ โอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ที่ใครชอบ ก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Jaiim ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ